ทางพู้นขึ้นหน้าขึ้นตาแล้ว มาพี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้อง มีทางพี่คือทาหน้าขาว โอ้ขี้ตม
แม็กกี้ลงรถไป
ลงแล้ว
เออเรื่องแม็กกี้เลยไหม
ลงรถแล้ว สวัสดีครับ โอ้มื้อนี้อยู่ครบเซตตัวนี้พ่อเขมก็มาตัวนี้
สวัสดีครับ
แก่งห้าแดกดักค่ะ
อีหลีแกงหาแดกดักตั้งแกงเลย
เป็นจะได้บ่ได้คักได้แน่จะไปเรียนรถแห่จะได้มาลำมารวย
เออ
โบราโนด้านปิดพี่น้องรู้ไหมฟัง
ฮะ
โบราโนด้านปิด
โอ้ยเนาะไปน้ำรถแห่น่ะโอ้กับผมเงินเพิ่นไปเครื่องนึง
โอ๊ย เผยแล้ว
บอกแล้ว
เผยแล้ว
เอาไม่ได้ว่า
โอ้ย
เขมกมล
มันเป็นตาหัวหมองไหนเดี๋ยวนี้มันนาซิวนาขวนตัวนี้
เออ
เอา
ห่างเอ้ย
เอาไปเลย
บ่ให้รวยเฮ็ดจังได๋หั่นน่ะ
เออ
โอ้ยอยู่ในลูกพี่เฮ็ดสูตรเดียวกันกับหมู่ผมเลยตอน
เออ
เอ้ย
สมมุติว่าเขาโทรเขาโทรมา
ไปเดียว
ข้อยเฮ็ด
จ้างงาน
ข้อยเฮ็ดบ่ได้ข้อยบ่อยู่ใกล้เพิ่น
เขา เขารับเขารับสี่หมื่นห้า
บ่ได้อยู่ใกล้ใกล้เงินนำเพิ่น
บอกเพิ่นว่าสามหมื่นห้าเขาก็ได้ละหมื่นหนึ่ง
โอ้เฮ็ดได้สิตัวเดียวบ่ได้แท้
แม่น ยามมาจ่ายบัดนี้เขาก็ว่าเขาเติมน้ำมันห้าพัน
ว่าผมเป็นคนจ่างเนาะเราเพื่อโชกัน
อีดีล่ะสมพ่อล่ะ
ปวดตัวก่อนอนุญาตเด้อ
โอ๊
โอ้
ย
ต้นใส่หมูมาดิพี่น้อง
มันช่วยตะเวนเถอะเนาะบัดขี่ยังสิโชคดีก็ตรวจอยู่เลย
ตาหน่ายเนาะ
เดี๋ยวว่าแม่บอลเรา
ประมาณแล้วเนาะมันนี่ประมาณแล้ว
เนี่ย ผู้ใดมาเฮ้ย
อุ้ยผมพ่อเลยว่ะ
ของคอ
นั่งยางมาแล้วมั้ง
สมมติว่าเหม็นหมาเอาดอกเหม็นตด
แปดคนเด้อนั่งรับแปดคนนั่งรับแปดคน
รำถวายบ่
ทำไมทุ่มสิบเก้านาที
เออ
ทุ่มสิบนาทีเนี่ย
นะ เขาจะเป็นมากับแก้ม
จังน้อยนี่ล่ะ แต่ว่าสูตรแหม่คือน่านมาก
ล้างออกไม่ออกไม่รู้ รู้เขียนแล้ว
สิได้ใส่ตอนไหนบ่
เออ มันกำลังหกโมง
ล้างออกไม่ออก
เธอกับว่าเปลี่ยนเองเขาเนาะมันก็ไปลูกฉันกับว่าอยุ่ใส่พิธีได้มีคลิปหลายแท้
อ้าว
อ้าวขอบคุณตัวขอบคุณ
ตายห่า บัดดีค่ะ เอา
ผู้ใดล่ะ ผู้ใดล่ะมา
ไปล่ะ
คือได้หวัดดีทางพู้นไปทาง
ได้ยินเสียงประตูไง
หลอดตะกัน
ซ้ำครับ
ทางพู้นก็
โอ้ยเสียงพระเอกเซ็กซ่า
โมเมนต์
เสียงพ่อใหญ่นนท์ตั่วนั้น
ทุกอย่างของหมดคือเก่า
แต่งสไตล์ใดนี่
โตอิน
โตอิน
ค่ะ
โต๊ะแบบเฟอร์นิเจอร์
พ่อใหญ่กานต์ขอคำหนึ่งแหน่
แต่ไม่ได้เลย
แต่งโตอินเดี๋ยวเจ้าของคือโตหยัง
ใช่
นี่
คือแม่งกวักนี่แหละ
<laughs>
โตอิน
ว่าแป๊มคือผู้หายถึงมือเวท
เอา เอาออกว่าท่านขืนต้องตกคำที่ตะเวนโตอิน
โอ้ยผู้จัดการวงสองคือบอกว่าเขาหูเถอะเนาะ
เออ
ไปลักว่างเพิ่งเด้
กูบ่แปลก กูบ่แปลกใจเราเป็นยังก็จะบ่
เออ
โอ้ยเขาเจ้าของมาของแปลกๆนี่แหละ
สี่สี่
โตหยังเกาะโตอิน
โตอิน
เอาขึ้นเร็วเร็วทำสดทำเพลงมานะ
โอ้ยหลักทายแหม่ก็บอกเขาซะกันเนี่ย
บ่ที่ท้ายตอนนี้แหละ เอาได้อันท้ายละเด้อบาทนี่ท้ายละเด้อ
สิว่ารักไทยอิหยังเจ้าของยังไลฟ์สดอยู่พู้น
ท้ายละเด้อ เอาหนึ่งสองสามแล้วแล้ว
เออ เอา
รถไทยตะกอนหนานั่น
ตดทรมานค่ะตดอยู่ตรงนี้เหม็นไปถึงไหนก็ไม่รู้ค่ะ
เออ
โอ้ยสมมติว่าเหม็นหมาบ่ขาวเอาพี่น้อง
โอ้ย
ค่ะ ตดพ่อจะได้กระหอมค่ะ
เอาฮอดดีคือมีคิ้วข้างเดียว
มันท่านแล้วดีกันแต่งหน้ามันต้องแต่งไปเรื่อยๆ
อ๋อกำลังลงคลิปอยู่
อืม
แม่น
มันหยาดว่าท่าน
โอ๊ย
แต่นี่ก็บ่ทันเรื่อย
ดมตดเป็นยาวิเศษค่ะ เป็นเอดส์ก็หาย
โอ้
ฮะ
โอ้ยใส่ยังกันนักเจอ
มื้อนี้ มื้อนี้กูแต่งหน้าแบบ อั่น ผีกองกอยก่อนนะ ใส่ชุดเพชร
นับไปแน่แต่งหนาให้กันล่ะ
แต่งให้หยัง
มันแต่งเป็นย่าย
ติ
สิสูบบ่มีแหม่
แต่ว่าสองทุ่มพุ่นน่ะสิแต่งแต่
ให้ ให้ตูดนำแหน่เด้อเครื่องสำอางมื้อนี้ขอร้องล่ะ
มีคำถามว่ะ
เดี๋ยวสิไปหาตูดเครื่องสำอางทางใดบุ
แต่เข็มไอ อยากได้กระดาษทิชชู่อะ
อีแก้มมันก็เป็นจังสั่น
ซื้ออยู่
ล่าสุดบักกดได้เหมารถมาอะตัน
ที่สุด
อยากแก
ไหน
ที่สุด
ทันได้ฮอดกำลังต่อราคาเขาอยู่
โอ
ไม่ได้มาค่ะ
้อยู่ไส
เขาเอา 1,600ก็แล้วเออ1,600มึงก็ฟ้าวมาซั้นดอก
มันอยู่ไสบัดนี้
มึงไลฟ์สดคืนนี้มึงก็ต้องจ่ายกูคืน
ฮะมันอยู่ไสบัดนี้
อยู่ร้อยเอ็ด
กล่องกระดาษทิชชู่ไง
โอ้
รถห้างอยู่ร้อยเอ็ดพู้น
แล้วบัดคันมีถุงเปล่าก็มานั่นเด้อไอ้
บ่กูกูเข้าใจว่า อั่นคิดได้จั่งใดเอารถ อั่น automatic มาแหมรถเก่าซ้ำบัดนี้ ผู้ใดว่าพามันแล่นไกลได้รถหมู่นี้ โอ๊ยก็บ่ปรึกษาก่อนแหน่เนาะ
ผู้ใด
อีโกด
เป็นหยัง
มันเอารถมอไซค์ automatic คันเก่าๆมาบัดนี้พยการสองร้อยโลเจ้าคิดว่ามันแล่นม้มอยู่ติ
คอยว่ามันบ่มันต้อง
ว่าเต็มบาทหุ่นผู้ใดมาแน่ผุนไม่ใช่เฮาบ่จะ
มันอาจสิ
มาแล้ว
คน
แม่นบ่คือเรื่องรวยรวยมาแท้
แม่นให้เฮาบนนั้น
บ่แม่นจักคัน
แม่นบ่ แม่นอยู่ตีไฟอยู่
นี่พี่หมิว นี่พี่หมิว
เนี่ยตีนี่
นี่พี่หมิว
อันนั้นพี่เหมา
บอกเขาถอยรถกลับไปแต่ก่อนขอประทันลงคลิป
โอ้
เออ
ดูกลับกลับไปแล้วต้นมาไปกูลงคลิปไปพันแล้วอยู่นี่จะไป
ส่งให้ไหล
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
กลับกลับเฮ้ยเดี๋ยวล่ะ
โวยวายอะไรพี่เข็ม
เขาถ่ายคลิปกันแหมยังไม่ได้ลงคลิปเลย
เออ
จอดเลยจอดเลย
รถผู้ใดล่ะสู
จอดนี่ก็ได้นี่
กลับกลับขอพักกันลงคลิปแล้วแล้วไอ้ลงมาแล้วขอติดไทยไหม ไปเริ่มไปไปเริ่มมาจากที่สะเกตไหม
เออ เออ
กลับกลับ
เข้านี่ก็ได้ลูกนี่
พี่แบมคือว่าไปรับอีกดมาน้ำแน่รถห้างอยู่ร้อยเอ็ดปุ่น
สวัสดีครับ
นี่นี่
ครับ
เข้าไปนี่ก็ได้นี่
เข้าไปนี่เลย
เนี่ยเนี่ย
เขาไปเยอะๆเขาไปเลือกเด้อ
เนี่ย
วาอยู
ลมเด้
่
ไม่ลงไม่ลง
ติดลมเด้
คนละคน
ไปเลย
ลมไหม
เพิ่นว่าเพิ่นสิเหาะมาพะนะ
นี่เข้าไปเลยนี่
เออ
เหมือนเมากาแฟหรือบ่คือจอดทุกปั๊มมาโลดมื้อเจ้าก็ได้
แวะ จอดแวะคุยบาวผู้นั้นผู้นี้อยู่
โอ้ยสอนหมาบักดำซะเนาะ
ไปออกไปเลยไปเลยต่อทาง
โดโด มื้อนี้คนหลาย
คนหลายแฮงมื้อนี้คึกคัก
รถหลายรอบที่แล้วแฮงบ่
ข้อยว่าอั่นข้อยว่าโดมส่ำนั้นบ่พอดอกข้อยว่าต้องขยายเพราะไงการนี่บรรลุนเฮ็ดนี่ นี่ลงรถนี่แล้วก็เอาเต็นท์มากางนี่
อีกคนมาเอารถหยังมากกว่า
ฮะ เอารถ automatic คันเก่ามาแหม
เว้ยคันเป็นขึ้นรถผมสิบ่มาเลย อัน
ไม่ถ้ารถอย่างงี้มันมาไกลได้
ไม่อันผมมันเอาไว้วิ่งไกลอยู่แล้วไงผมทำไว้วิ่งไกลอยู่แล้ว
ใช่รถ รถ รถเครื่องมื้อนี้เขาพี่ก็รถรุ่นเดียวกันจั่งซี้เดะ
เวฟมันแล่นได้ไกล
มื้อนั้นเขาก็ขี่มาราศีเกือบสองร้อยโลเขาก็มาฮอดเดะ
แมน
เออ โอ้ย เงินอีกดหลาย
เป็นยังไงก่อนล่าสุดได้เมารถ
รถห้างได้เหมารถมายากกูอีก1,600
มาดีนะ
บอกบอกอะไรนะ
เออ
บอกว่าเอาให้ก่อนบอก
ออกให้ก่อน <laughs> ยากกูอีกห่าแดกดากขอยืมคำพยาการเว้าเด้อ
ฮะ
หลาย
เดี๋ยว
โอ้ผม
เงิดหลายยากข้อยอีกเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ละทักทักมาให้ข้อยโอนเงินไปให้ก่อนแล้วตอนนี้ เออรายได้กูก็บ่ทันได้เข้าจักบาทอยู่
เขียนไล่เขียนไล่
รายได้ก็บ่ทันได้เข้าอยู่รายเสียมันไปแล้ว มาเด้อพี่น้องมาซอย
หนึ่งสองสามหันมาทุกคน
ชาลีเดฟิ
เออเออได้ได้
เอออันนี้หัวได้
ไอ้อะไร
อันนี้อันนี้แก้มอันนี้หัวได้อยู่
บอบอ
เดี๋ยวพี่รอเดี๋ยวเบิ่ง้อันนี้
โอ
เนาะหนาแล้วก็ไห้เนาะ
เออ
หนา
นะ
ชาลีเดฟิน
บ่คันแล้วได้นี่
แบมแบมมาแต่งหน้าลูก
เขาให้แต่งหน้ารอก่อน
ไม่แก้วไม่แก้ว ไม่แก้ว
ก็รอสุดอะ
ไม่แก้วไปเห็นคลิปปอดล่าสุดเราปะ
ฮะ
มึงอีโตอินไงพี่เบิ่ง
เออ กูไป
เอา
ป้
ว่าอยู่มันหลุด
ตัว
าอีดอลลี่ไอโตอิน
จากแปลวหูใด
ขนาดคนพระท่านไรดังนี่
บอกเลยว่าปีหน้าปอมแปมนี่แหละนางเอกลำเพลินโชว์
มั่นใจกับ
นี่เหรอ
มั่นใจ
เอา
เหรอเจ้า
มั่นใจใช่ไหม
เห็นบอกก็เจ้ากดหัวใจ
ว่าต้องจะหน่อยหนา
บ่
สีฟ้า
แล้วเนี่ย
กูไม่ไป
มาบักอย่างไร
ข่อยว่าเจ้าภาพคืนงานแท้ๆข่อย
ทีมงานพระเอก
กูไม่ไป
ว่า
ปอมแปมนี่แหละนางเอก
เสียงนาบันทึก
ไปแก้วเป็นบอก
สวัสดีค่ะ
แต่งหน้าแต่งหน้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้นี่มาแล้วครับ
ลูก
มาแล้วเจแบม
กิน
แสดง
มาแล้ว
ขนมค่ะ
ว่าเพิ่นจอดทุกปั๊ม
เอาชุดอะไรมาบ้าง
ไปเอาหลักเสาโอไป
ฮะ
เออเออชุดอันนั้น
เอาอันเอียงก่อนขาตั้งกล่องมานะ
แต่งหน้า ทุ่ม
เสียหน้าเสียตาผมต้องไป
ทุ่มทุ่มหนึ่งนี่ลำถวาย
ตามพี่น้องครับบอมแปมนี่ละค่ะ
มื้อนี้เขาจะเอาล่ำถวายดิ
เอาเครื่องเอาเครื่องสำอางมานำบ่
ไปอาบน้ำจักหาหน้าที่ได้บ่
เอาเครื่องสำอางมานำบ่
อาบน้ำยังอีก
เอามา
ปล่อยเสียรถ
มาตูดนำแม่เด้อเครื่องสำอาง
เอามา
แต่ผู้นี้มาเดี๋ยวนี้มาอาบน้ำจังมืออยู่
บอนี่แหม่
เออ อาบเฮ็ดหยัง
ต้องอาบแต่งเลยนี่มันหกโมงกว่าแล้ว
เจ้านายก็ เจ้านายก็
อะไร
นี่
เจ้านายเขาสิรำถวาย
เนอะ
มึงไปต่อยเอา
แล้ว
ยังมาอาบน้ำยังอีก
อันอันนั้นว่างน่ะไป
เจ้าคิดพ่อย่ำเผยล่างในแม่
ไอมีแนวล่างตัวละ
เมื่อไงนี่อาบอีก
นะ
มีเสียไอ
แบมเอาเครื่องสำอางมาเร็วมาตูดเนี่ย
ไอเสียสละก็ได้สองแผ่นกระดาษเส้น
เติมกระตา
เอา
หนา
ไอ้คือพี่
อุ้ย
ย้อนดีกว่า
เฮ้ย
กูแต่งลำเพิดสมัยเก่ากันนะแต่งน่ะ
จะรู้เสียหน้านี่เป็นลูกพี่เขาด้วยเนี่ย
นะ
เนี่ย
ลาพี่อย่างเดียวเราไม่มีสีสิวสีแดง
เป็นเบิดเลย
เป็นได้เบิร์นบ่
พี่น้องคะผู้ใดมี
พ่อต้องเอิ้นพ่ออย่างเดียว
สีสิวสีแดงส่งมาให้หนูใส่ได้เลยค่ะเด้อ
เป็นสถานะบ่ได้เลย
สีสีฟ้า
อุ้ยขนตาก็ไม่มีอ่ะ
ไม่ได้ลูกขาดแจ้งหนาแจ้งหยัง
สีฟ้าสีหยังไม่สีไหมคะ
คอมเมนต์แน่พ่อคอมเมนต์แล้วเนี่ยดิเราถามเนี่ยได้ยินบ่ได้บ่ได้ยิน
ดีเดี๋ยวเอาสุดเผ็ดกับสุดร้องเพลงมานำ
มันประมาณสุดๆเลย
แม่ ผู้ใดหลอกเพลงอีก
บ่ได้ยินเจ้า บอกสู้เราฟังไหมถามเราไหมเราบ่ได้ยินเลย
ฮะ
เปิดเขาเจ้าคือมาเช็คซาวด์ดูเถอะ
พระเอกหน่อยพระเอกหน่อย
ฮะพอเข็มเราบ่ได้ยินเจ้าเบา
ถ้าเอิ้นผมตีพระเอกหน่อยมัน
พระเอกไก่
อ๋อ
พอแย่ใกล้ลองหันละค่อยว่าเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่น
พระเอกหน่อย